สวัสดีค่ะ พบกับรายการหน้าที่พลเมือง พบกับการเมืองที่เป็นเรื่องใกล้ตัว ซึ่งในฐานะพลเมืองไทยก็ต้องติดตามตรวจสอบ และมีส่วนร่วมเพื่อให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์ขึ้นค่ะ สัปดาห์นี้ต้องเกาะติดสถานการณ์การเมืองที่ว่าด้วยบริบทอันเกี่ยวข้องกับบุคคลในตระกูลชินวัตรและที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย ไปจนถึงเกี่ยวข้องกับมวลชนกลุ่มนปช จะขยับขับเคลื่อนอะไรหรือไม่หลังมติถอดถอนตัดสิทธิทางการเมือง ห้า ปี อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ และมีคำยืนยันจากคสช.ค่ะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ประท้วงเรียกร้องต่อต้าน หรือจะคัดค้าน พร้อมกับมีคำกล่าวย้ำค่ะว่าบ้านเมืองต้องสงบเรียบร้อย จะไม่ยอมให้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น นั่นเพราะกฎอัยการศึกยังคงมีผลบังคับใช้นั่นเพราะรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา สี่สิบสี่ เปิดทางให้หัวหน้าคสช.เข้ามาระงับยับยั้งได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะเกิดเหตุใดขึ้น หรือจะด้วยวิธีการใดๆก็ตามค่ะ
ก็มีไม่ได้อะ จะมีด้วยเหตุผลอะไรล่ะ ด้วยเหตุผลอะไร ถ้างั้นก็ไม่ต้องเคารพกฎกติกากฎหมายบ้านเมืองกันเลยหรือไงก็เอาตามนั้นไปอยากประชาชนส่วนใหญ่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็ก็โอเคไม่ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมไม่ให้ทำ ท่านเห็นด้วยไหมล่ะในการตัดสินไม่งั้นก็คดีทุกคดีศาลทุกศาลก็ก็ไม่ต้องฟังอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำหน้าที่ นะให้ทุกคนทำตามความใจชอบ นะก็ไปดูที่ว่าท่านจะยกเว้นโทษหรือไม่ลงโทษมันก็ต้องว่าด้วยด้วยอะไรนะหลักฐานข้อเท็จจริงข้อพิจารณาและการลงมติใช่ไหม แล้วจะไม่เคารพกันเลยหรือไงล่ะผมก็ไม่รู้ จะเอาความรุนแรงมาต่อต้านการทำงานของรัฐบาลได้ไหม เอาไงจะเอามวลชนออกมา จะใช้อาวุธสงครามหรือจะใช้การ เรียกร้องต่างชาติ เข้ามาแก้ไขประเทศอีกว่าไง แล้วพวกท่านว่าไงล่ะ พวกท่านว่าไงมันผิดหรือมันถูกตอนเนี้ย
คือในใจของแต่ละคนเนี่ย ก็มีในใจของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ขอให้อยู่ในใจแต่ว่าจะทำอะไรที่จะให้เกิดความไม่เรียบร้อยเนี่ย ต้องคิดดูให้ดีนะครับแล้วก็ ในส่วนของความมั่นคงเองก็คงต้องติดตามแล้วก็คงต้องดูแลไม่ให้เกิดความไม่เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
แล้วกรมนในส่วนกรมนเองนะคะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ นี้หลังจากนี้เราจะทำยังไงให้ซอฟต์ลงมากกว่านี้ในการทำความเข้าใจประชาชนข้างล่าง
ทางส่วนของกรมนเนี่ยมันก็มีศูนย์ปรองดองสมานฉันท์นะครับซึ่งจริงๆก็อยู่ในงานของคสช.ด้วยก็จะต้องเสริมสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับการทำงานของทางรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็ ทำโดยต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ รับฟังข้อคิดเห็นต่างๆเพื่อ รวบรวมให้กับทางสปช.ด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำโดยต่อเนื่องก็ขอให้ประชาชนทุกคนเข้าใจแล้วก็ พยายามให้ความร่วมมือหน้าที่สำคัญจริงๆก็คือต้องพยายาม ดูความ เรียบร้อยให้เกิดความสงบสุขของส่วนรวมนะครับ เราเดินมาด้วยดีแล้วนะครับก็คงต้องร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีต่อไป
แม้ว่าคสช.ในวันนี้จะถูกปรับสถานะให้เป็นฝ่ายขับเคลื่อนการแก้ปัญหาของประเทศร่วมกับครม.ตามโครงสร้างแม่น้ำห้าสายในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่คสช.ยังคงมีบทบาทชัดเจนในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพื่อให้การบริหารงานของครม.เดินหน้าอย่างราบรื่นไร้เหตุวุ่นวายผ่านการใช้กลไกของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกกรรส แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าแนวทางที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.รวมถึงฝ่ายความมั่นคงยังคงประกาศใช้กฎอัยการศึกซึ่งสะท้อนได้ว่าการคงไว้ซึ่งกฎอัยการศึกจึงนับเป็นการเตรียมการที่สอดคล้องกับแนวโน้มสถานการณ์การเมืองที่อาจเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์การเมืองก้าวมาถึงจุดแตกหักลงมติถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยทันทีที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นกลไกกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกกรรส ก็พร้อมประเมินสถานการณ์และปฏิบัติการได้ด้วยมาตรการข้อบังคับต่างๆภายใต้กฎอัยการศึกเป็นเครื่องมือหลัก แต่การปฏิบัติจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมสถานการณ์เบื้องต้นก่อนและหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นจึงจะใช้กำลังทหารในการเข้าแก้ไขสถานการณ์ และหากสถานการณ์รุนแรงยิ่งขึ้นความเข้มข้นในการบังคับใช้กฎอัยการศึกก็จะสูงขึ้นโดยเฉพาะการประกาศเคอร์ฟิวแต่หากสถานการณ์ส่งสัญญาณชัดว่าจะเข้าข่ายรุนแรงกระทบต่อการปฏิรูปประเทศกระเทือนกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เป็นบ่อนทำลายความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของชาติราชบัลลังก์เศรษฐกิจหรือราชการแผ่นดินมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้อำนาจหัวหน้าคสช.สั่งการระงับยับยั้งหรือกระทำการใดๆไม่ว่าจะมีผลทางนิติบัญญัติในทางบริหารหรือในทางตุลาการให้ถือว่าคำสั่งหรือการกระทำรวมทั้งการปฏิบัติตามคำสั่งนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ข้าวยัง
ประชาธิปไตยไทยในโครงสร้างพิเศษ ประชาธิปไตยไทยที่ยังมีขีดจำกัด ด้วยเหตุภาวะยึดอำนาจรัฐประหาร ยังคงมีอยู่ให้คิดทบทวน เหตุและผลของการเคลื่อนไหวค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของพลเมืองไทย หากเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ก็ต้องเดินหน้าดำเนินการต่อไปอย่างแข็งขัน นั่นเพื่อให้ความฝันที่วางไว้บรรลุเป้าหมายไปด้วย หนุ่มสาวคู่หนึ่งวาดฝันอยากมีห้องสมุดเล็กๆเป็นของตัวเองเพื่อเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นพื้นที่คุ้นเคยของผู้คน ที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อันเป็นประสบการณ์ใหม่ แม้จะไม่ได้ประสบโดยตรง ก็สามารถสัมผัสได้ จากมหาสมุทร ชื่อเรียกห้องสมุดแห่งนี้ ซึ่งเกิดขึ้นจากเจตจำนงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นี่แหละค่ะ หัวใจของผู้ก่อตั้งที่ได้ชื่อว่าพลเมืองไทย ติดตามกับคุณภัทรา ชวนชมค่ะ
บ้านกึ่งไม้กึ่งปูนชั้นล่างเปิดโล่งที่เห็นอยู่นี้ คือห้องสมุดสไตล์น่ารักน่ารักที่มีชื่อว่ามหาสมุทรตั้งอยู่ในซอยวัดอุโมงค์ในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก่อเกิดจากความรักในตัวหนังสือของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง นางสาวสารินีเอื้อกิติกุล ครูอิสระ และนายณัฐพงษ์เนียมนัท อดีตนักออกแบบตกแต่งภายใน หรือ interior designer จากวิชาชีพเดิม วันนี้เธอและเขากำลังสร้างศูนย์กลางการปฏิสัมพันธ์ทางความคิด โดยฝันอยากมีมหาสมุทรหรือห้องสมุดแห่งนี้ เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้ผู้คน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในชุมชน ได้เข้ามาหยิบจับความรู้ และแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน ซึ่งมหาสมุทรก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการบ้านข้างวัด ชุมชนร้านค้าแห่งใหม่ใกล้วัดร่ำเปิง
เกิดจาก แตงโมกับนัทซึ่งเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน แล้วก็อยากจะแตงโมมีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะทำพื้นที่ที่เหมือนให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ แล้วก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนความรู้กันมากกว่าแบบการปกติเหมือนไลฟ์สไตล์คนสมัยนี้ก็คือแบบเข้าไปนั่งคาเฟ่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างคิดจบไปแล้วก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์หรือได้มาพูดคุยอะไรกันมากเออก็อยากให้ห้องสมุดเนี่ยเหมือนเป็นที่แบบเป็นทั้งคาเฟ่ด้วยเป็นทั้งห้องสมุดที่เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ได้พูดคุยกันคนไม่รู้จักกันได้เข้ามาคุยกันมากขึ้นนะคะ
ด้วยเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว คือเหมือนประมาณว่า ยังไงอะเหมือนคนที่อ่านหนังสืออะไรเงี้ยบางบางคนเขาจะมีเหมือนประมาณว่าความฝันคล้ายๆกันไม่กี่อย่างอย่างเช่น บางคนอยากเป็นนักเขียนบางคนอยากมีร้านหนังสือของตัวเองบางคนอยาก มีห้องสมุดของตัวเองของผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือ อยากมีห้องสมุดของตัวเองเราคิดว่ามีคนหน้าที่จะ อยากอ่านแต่ว่ายังติดข้อจำกัดอะไรแบบเด็กๆเยาวชนอะไรประมาณนี้ฮะเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราจะทำควรจะต้องเป็นห้องสมุดไม่ใช่ร้านหนังสือ ก็เลยคือให้เขาสามารถเข้าถึงหนังสือได้อย่างง่ายอะไรประมาณนี้ครับ
การออกแบบตกแต่งห้องสมุดนี้ก็เป็นแบบเรียบง่าย โล่ง โปร่งสบาย บวกกับร้านกาแฟเล็กๆ ยิ่งทำให้ได้ความรู้สึกเหมือนนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน ซึ่งหนังสือที่นี่ก็มีหลากหลาย ทั้งเรื่องสั้น นวนิยาย นิตยสาร และนิทานสำหรับเด็กๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหนังสือที่ทั้งสองชื่นชอบ และก็จะส่งต่อไปยังผู้อื่นให้ได้อ่านหนังสือดีๆเหล่านี้บ้าง ห้องสมุดเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกายกเว้นวันจันทร์ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีผู้คนหลากหลายแวะเวียนกันเข้ามาใช้บริการ ทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้เข้ามาแลกเปลี่ยน ได้เข้ามาแชร์ความคิดซึ่งกันและกัน ทั้งยังเป็นการเปิดพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ให้เด็กในชุมชนมาทำกิจกรรมร่วมกัน อันจะเป็นการช่วยเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ และช่วยให้เด็กๆรักการอ่านได้ด้วย
สำหรับหนูก็คือหนูคิดว่ามันมันก็ดีค่ะเพราะว่าแถวในในละแวกเนี้ยคือเป็นแบบนักศึกษาเยอะแล้วก็ ที่ที่อ่านหนังสือที่แบบจะไม่แบบปิด เป็นห้องแอร์คือ ควรจะมีที่อ่านหนังสือที่เป็นแบบเนี้ยค่ะคือแบบมี อากาศปลอดโปร่งให้นั่งสบายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูว่ามันน่านั่งดีแล้วหนังหนังสือเขาก็น่าสนใจอะค่ะ เหมือนแบบหนังสือก็เลือกเลือกมาแล้วอะเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าอ่านเลยอะค่ะ
มาทุกครั้งที่มาเชียงใหม่อะค่ะ อืม
แล้วทำไมเราเราถึง สนใจที่มาห้องสมุดแบบนี้คะ
อืมมันไม่เหมือนห้องสมุดทั่วไปที่เราจะต้องนั่งเกร็งหรือว่าเงียบอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือไม่ได้มีบรรณารักษ์ที่จะคอยมาเฮ้ยดุหรือว่าอะไรถ้าเราทำเสียงดังคือมันสามารถนั่งฟรีสไตล์แล้วก็คือเลือกหนังสือได้ตามใจแล้วบรรยากาศมันก็ไม่ได้เงียบมากจนรู้สึกว่าอืมมันมันเงียบเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีกิจกรรมเรื่อยๆซึ่งมันน่าสนใจไม่ใช่แค่มาอ่านอย่างเดียว มีการมาพูดมาคุย ก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ย เหมือนสร้างโอกาสให้ให้เด็กๆน้องๆเขาเข้ามาอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูปัจจุบันเราจะเล่นกับมือถือหรือโทรศัพท์หรือเทคโนโลยีคือก้มหน้าก็จริงแต่ก้มหน้า ก้มหน้าดูแต่มือถือแต่มาที่เนี่ยเหมือนกับว่าฝึก ฝึกให้อ่านคือจะอ่านนิดเดียวหรือว่าอ่านเยอะก็แล้วแต่คือขอให้อ่านก็คือดีกว่าก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
การได้ทำตามความฝันในสิ่งที่รักที่ชอบ และสิ่งนั้นก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมและผู้อื่น นี่คือสิ่งที่นางสาวสารินีและนายณัฐพงษ์เรียกว่าความสุข ความสุขในฐานะที่เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ ในการทำหน้าที่เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น โดยอาศัยตัวหนังสือเป็นช่องทางการสื่อสารทางความคิดระหว่างผู้คน ที่จะช่วยเสริมสร้างให้คนรักหนังสือมากขึ้นอย่างแท้จริง
เราได้ได้สร้างสังคม มากขึ้นคือเงินถามว่าเรายังต้องใช้เงินอยู่ไหมในสังคมนี้เราก็ยังต้องใช้แต่ว่าเอ่อ ใน เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ในสังคมมีความสุขแต่ว่า เรามีเงินมากแต่แต่ว่าสังคมข้างนอกอาจจะไม่ไม่ได้โอเคมากอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้คนเดียวเราควรจะต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ เหมือนได้สังคมได้มีความสุขกัน ในในวงกว้างขึ้นไปอย่างเงี้ยอืมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าสิ่งที่เราทำแต่ว่าเออรู้สึกว่าเราเราทำแล้วเรามีความสุขคนอื่นที่เข้ามาก็น่าจะน่าจะมีความสุขแบบที่เราถ่ายทอดออกไป
จริงๆเราอาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมัน มีคุณค่าอะไรบางอย่างกับ อาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวแบบว่ารูปธรรมจับต้องได้ชัดเจนแต่เหมือนมันว่า ทางทัศนคติของคนที่เห็นหรือว่าคนที่รู้ว่ามีการทำนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่า มันช่วยก่อให้เกิดผลดีอะไรบางอย่างกับสังคมในแง่ของการที่ ใครบางคนจะ ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งผลดีต่อบุคคลอื่นไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองคือเหมือนมันเหมือนเป็นการตอบสนองทั้งตัวเองด้วยคือทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยมันส่งผลดีต่อบุคคลอื่นๆต่อสังคมต่ออะไร อันนั้นก็ว่าไปอีกทีนึง
มาหาสมุด ห้องสมุดเชิงบวกที่เกิดจากความรักและความฝัน พร้อมๆกับการสร้างประโยชน์ให้สังคมและชุมชน จนกลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ขนาดย่อมให้กับผู้คนในพื้นที่ นี่อาจเป็นอีกแง่มุมของการสร้างประโยชน์เพื่อชุมชน สังคมและบ้านเมืองไปด้วย ซึ่งเขาและเธอ หรือนายณัฐพงษ์เนียมนัทและนางสาวสารินีเอื้อกิติกุล ก็ถือเป็นผู้ทำหน้าที่พลเมืองได้เป็นอย่างดีเช่นกัน
ครูอาสาที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสอนในแต่ละสาขาวิชาจากโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมหานครเดินทางสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเข้าร่วมโครงการครูอาสารินน้ำใจสู่น้องชาวใต้เพื่อสอนเทคนิคการทำข้อสอบให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา นี่ก็เป็นโครงการดีๆที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.กระทรวงศึกษาธิการได้จัดขึ้นมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีโครงการที่เชื่อกันว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคนและพัฒนาพื้นที่ และจุดสำคัญที่จะได้สร้างบุคลากรที่ดีให้กับประเทศให้กับชุมชนและให้กับท้องถิ่นเมืองไทยนี้ติดตามกับคุณญาณี ไหว้ครูค่ะ
นายเดชายุวโกศล ครูอาสาในโครงการ รินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ ได้เข้าร่วมโครงการปีนี้เป็นปีที่สอง แต่เป็นครั้งแรกที่ได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ แม้จะยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ แต่ด้วยความห่วงใยด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ต้องหยุดเรียนบ่อยครั้ง จึงตั้งใจมอบความรู้เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความสามารถทัดเทียมกันในทั่วทุกภาค
มายะลามาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ รู้สึกแบบคือได้ยินข่าวมาเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ว่าพอเกิดเรื่องทีก็มีการปิดโรงเรียน มีอะไรพวกนี้ก็คิดว่าเด็กได้น่าจะเรียนได้ไม่ครบ อะไรพวกนี้ผมก็เลยเตรียมเนื้อหาที่เป็นลักษณะของการติวโอเน็ตหรืออะไรพวกนี้เพื่อที่ว่าจะช่วยในการที่ไปสอบในส่วนของสตสได้คะแนนที่สูงขึ้นเพื่อมีโอกาสที่จะเข้ามหาลัยเหมือนกับเด็กของภาคอื่นนะครับผมแต่ในการติวของที่นี่คือเรามีเวลากันครูแต่ละคนจะมีเวลาอยู่ที่สองชั่วโมงหรือสองคาบงั้นแล้วการถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยจะเป็นได้น้อยมากพอน้อยมากเราเลยต้องเอ่อจับสรุปรวมของเอ่อตัวชี้วัดที่สสกำหนดมาเป็น pattern ของรายละเอียด นะฮะเป็น key แล้วก็ให้เด็กนำ key นั้นนะไปวิเคราะห์ข้อสอบในแต่ละข้อ
เรียนฟิสิกส์วันนี้สนุกมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ชอบพวกเลขมาก แต่ว่าวันนี้คืออาจารย์อาจารย์ที่สอนวันนี้คือทำให้หนูทำให้หนูคิดว่าฟิสิกส์มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็ถ้าจับจุดดีๆ หรือจับ keyword ดีๆ ก็น่าจะไม่ยากในการทำข้อสอบค่ะ อยากอยากเรียนต่อศิลปศาสตร์เอกอิงค่ะ แล้วก็อยากทำงานเป็นเหมือนกับเป็นทำงานที่ทูตก็ได้ หรือว่าทำงานเป็นไกด์ พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวในประเทศไทยหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ประมาณนั้น
โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ ชุดสุดท้ายจะเรียนในช่วงสัปดาห์นี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคม โดยจัดที่จังหวัดปัตตานีและสงขลาค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ สพท.ได้จัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ พบว่าโครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ นอกจากเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมติวเข้มในครั้งนี้แล้ว ครูสอนประจำวิชาต่างๆ ของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่จังหวัดยะลา ยังได้เข้าสังเกตเทคนิคการสอนของครูอาสาได้อีกด้วย อย่างเช่น นางอานีซาแวอูมา ครูสอนวิชาฟิสิกส์ จากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงที่เล่าว่า หลังจากการเข้าสังเกตแล้ว ได้เทคนิคการทำโจทย์สำหรับการสอนในโรงเรียนครั้งต่อไปด้วย
ส่วนในเรื่องของการที่ได้มารับฟังการติวในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้เทคนิคจากติวเตอร์ในส่วนของการสรุปยอดเนื้อหานะคะ เพื่อที่จะมาทำโจทย์โดยเฉพาะ เมื่อมาทำโจทย์โดยเฉพาะเขาก็จะมีเทคนิคในเรื่องของเทคนิคในการจำคำในการจำ concept ในการตัดเนื้อหาเวลาการเลือกข้อนะคะมีการตัดข้อที่ถูกที่ผิดตรงนั้นนะคะที่จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการทำโจทย์โดยเฉพาะ
ด้วยความใฝ่ฝันอยากจะเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เกี่ยวกับสาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการ เพื่อจบแล้วจะได้เป็นเชฟ ดังที่วาดฝันไว้ นางสาวแพรพลอยคงศรีจันทร์ นักเรียนจากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง พร้อมเพื่อนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้าร่วมติวพิเศษตลอดระยะเวลาทั้ง ห้า วัน ที่ได้มีการจัดการเรียนการสอนในพื้นที่จังหวัดยะลา และนอกจากการร่วมติวเข้มแล้ว ยังได้เตรียมความพร้อมด้วยการศึกษาผ่าน YouTube และแอปพลิเคชัน แพท หนึ่ง Hack เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบแกด แพท ในรอบที่สอง รวมถึงการสอบ โอเน็ต
แอปพลิเคชันก็มันสะดวกค่ะ ในปัจจุบันก็ เราสามารถเปิดได้ตลอดเวลา เราคือมันจะถึงแม้ว่าเราจะเบื่อไม่เข้าใจในบางทีเราก็สามารถหยุดได้แล้วก็อาจจะไปพักไปอย่างนู้นอย่างนี้ได้แล้วก็มาทำความเข้าใจใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แอปพลิเคชันมันอาจจะไม่ครอบคลุมมาก ถ้าจะให้เยอะต้องใน YouTube อะค่ะ แต่ว่าคณะที่หนูจะเข้าเป็นคหกรรมคณะมันไม่ค่อยใช้พวกนี้ค่ะ แต่ว่าคือที่สวนดุสิตก็จะมีค่ะ หนูไปสอบถามรุ่นพี่ที่เขาเรียนปีที่แล้วค่ะ เหมือนเขาบอกว่าต้องใช้พวกเคมีอะไรนี้ด้วยค่ะ เหมือนเป็นเทคโนโลยีอาหารนะคะ
นอกจากการเข้าร่วมรับความรู้ในโครงการครูอาสาแล้ว นางสาวแพรพลอยและเพื่อนเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมในตัวเมืองจังหวัดสงขลา เพราะสถาบันการสอนพิเศษในจังหวัดยะลาไม่พอเพียงกับเด็กนักเรียนที่มีอยู่ และแม้ต้องเดินทางไกล แต่ด้วยความคาดหวังที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย จึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบแข่งขัน หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ กระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดโครงการติวเข้มนักเรียนชายแดนใต้ เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยมาแล้ว สิบเอ็ด ปี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยข้อมูลว่า จากผลสถิติของการเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยพบว่า หลังเข้าร่วมโครงการนั้น นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ สามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้มากขึ้น
ถ้าเราดูในสถิติช่วงปีแรกๆเนี่ยเด็กมีสถิติการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มากเป็น หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าถ้าเดิมเด็กเคยเข้าเรียนได้ หนึ่งพัน คนเนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ แต่ในช่วงนั้นสถิติที่เห็นชัดในช่วงที่จัด สองสาม ปีแรกเนี่ยจะมีสาเหตุสำคัญสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือมาจากโครงการนี้ เด็กได้มีโอกาสเรียนเสริม ในขณะเดียวกันในช่วงดังกล่าวเนี่ยได้มีการให้ทุนการศึกษาเด็กเรียนต่อในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศประมาณเกือบเก้าร้อยทุน
โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ประกอบไปด้วย จังหวัดสตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ตลอดทั้งเดือนมกราคม โดยมีเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และ หก เข้าร่วมรับการติวเข้มจากอาจารย์สถาบันที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และนี่เป็นวิธีหนึ่งที่ภาครัฐจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน
หน้าที่พลเมืองนั้นคือสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ในหน้าที่ของตัวเองแล้วพึงปฏิบัติโดยไม่ให้กระทบต่อผู้อื่นค่ะ กลับมาชมรายการหน้าที่พลเมืองกันทุกวันจันทร์เวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ และยังคงเป็นเช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมท่านใดมีข้อชี้แนะ หรือติชมรายการ รวมถึงสามารถชมรายการย้อนหลังได้ตามเว็บไซต์ที่แสดงอยู่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์ วัฒนศิลป์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงมติถอดถอนด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนเสียง ที่ไม่น้อยกว่า สามในห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังนั้น จึงถือว่า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติให้ถอดถอน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง ปรากฏตามเอกสารใบรวมคะแนนของคณะกรรมการ